สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการ ผูกบัญชีธนาคารเข้ากับ Binance นะครับการตั้งค่าบัญชีธนาคารของไทยเข้ากับ Binance ครับผมก็คือผูกบัญชีธนาคารของเรากสิกรไทยพาณิชย์กรุงศรีอะไรอย่างเงี้ยครับเข้ากับ Binance เพราะว่าเวลาที่เราจะ P2P ซื้อขายฝากถอนอย่างเงี้ย มันต้องใช้บัญชีธนาคารครับ อันดับแรกเลยเนาะเพื่อนๆก็ต้องมี Binance ก่อนถ้าใครยังไม่มีก็กดที่ลิ้งสมัคร Binance ใต้คลิปได้เลยครับ พอล็อกอินเข้าสู่บัญชี Binance แล้วนะครับของเพื่อนๆบางคนน่ะหน้าตามันอาจจะไม่ค่อยเหมือนของผมเท่าไหร่ หน้าตามันอาจจะเป็นBinance Lite นี่อันนี้เป็น Binance Lite ก็คือมันจะย่อคือเมนูมันจะน้อยลงมันจะย่อแบบ ย่อให้ใช้งานแบบมันย่ออ่ะมันไม่ละเอียดเท่าไหร่ บางเมนูมันอาจจะหายไปก็ของเพื่อนๆสังเกตนะครับถ้าเป็น Binance Lite มันจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ของผมอ่ะมันจะเป็น Binance Pro Binance Pro มันก็จะ มี ฟังก์ชันเยอะหน่อยก็จะ ละเอียดขึ้นมาหน่อยเยอะหน่อยวิธีเปลี่ยนมาเป็น Binance Pro แบบผมนะฮะ ก่อนที่เราจะไปผูกแบงค์นะครับก็ให้เฮ้ยมันช้าจังวะ ให้ไปที่ รูปคนครับผมให้ไปที่รูปคนเนาะ มันจะมีรูปคนอยู่ตรงเนี้ย มุมบนซ้ายมือเนี่ย ของใครที่ยังไม่เป็น Binance Pro เนาะหลังจากนั้นนะครับ ให้กดไปที่ ให้เลือกตรงนี้ครับมันจะมีคำว่า Binance Pro เนี่ยให้กดปุ่มสีขาวตรงเนี้ยคือทำการเปิดใช้ Binance Pro ครับผม มาที่รูปคนเสร็จ มาที่รูปคนก่อนนะ รูปคนมุมบนซ้ายมือ เสร็จแล้วทีนี้ มาที่ Binance Pro ตรงนี้ แล้วเลือกไปที่ Binance Pro ก็คือคลิกตรงนี้เนี่ยคลิกตรงนี้คลิกไอ้ตรงปุ่มเลื่อนตรงนี้ เสร็จแล้วทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็น Binance จาก Binance Lite เนาะก็เป็น Binance Pro แบบผมก็คือมันจะมีฟังก์ชันอยู่เยอะเลย ทีเนี้ยเราก็จะง่ายขึ้นละ โอเคพอเดี๋ยวบางคนบอกดูคลิปเฮ้ยทำไมของผมมันบางอันนี้มันหายอันนี้มันไม่เห็นเหมือนแอดมินเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะไปอยู่ในโหมด Binance Lite ไงแต่ผมส่วนมากผมจะใช้ Binance Pro เพราะมันจะมีฟังก์ชันเยอะกว่ามันจะละเอียดกว่า โอเคเสร็จแล้วทีนี้ แล้วพอเปลี่ยนจาก Binance Lite มาเป็น Binance Pro เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการผูกธนาคารนะครับ การผูกธนาคารก็ ให้ไปที่มุมบนซ้ายมือครับ มันจะมีรูปคนอยู่ฮะ มุมบนซ้ายมือมันจะมีรูปคนอยู่ รูปคนตรงนี้ครับ ที่อยู่ตรงมุมบนซ้ายมือเนี่ย กดเข้าไปเลย เสร็จแล้วทีนี้ ให้ไปที่ payment เนี่ยคำว่า payment ตรงเนี้ย payment แล้วก็ มันจะมีคำว่า payment P2P payment เนาะแล้วก็จะมีคำว่า add ตรงนี้เนี่ยให้กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ อันนี้มันจะเป็นแบงค์ที่ผมผูกเอาไว้แล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆมองข้างล่างครับผม มันจะมีคำว่า add payment เนี่ย สีเหลืองข้างล่างเนี่ย สีเหลืองที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ให้เรากดเข้าไปครับ ที่กดไปที่สีเหลืองที่อยู่ข้างล่าง มันจะมีคำว่า add payment เนี่ย แล้วทีนี้ มันก็จะมีให้เราผูกก็ มันจะมี Line มีTrue Money ของเราก็จะเป็นธนาคารเนาะเราก็จะเลือกเป็น Bank Transfer เลือกเป็น Bank Transfer ไป เสร็จแล้วตรงนี้ก็ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ Bank Account Number ตรงนี้ก็จะเป็นเลขบัญชีธนาคาร Bank Name Bank Name ตรงเนี้ย Bank Name ตรงเนี้ยก็เป็นกสิกรอย่างเงี้ยก็พิมพ์กสิไทยไปเลยว่ากสิกรแค่นั้นเอง ไอชื่อนามสกุลที่เป็นภาษาอังกฤษตรงเนี้ยเนี่ย จะต้องตรงกับสมุดบัญชีเราด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นเลขสมุดบัญชี เลข Book Bank อันนี้ก็เป็นธนาคารอย่างเช่น กรุงเทพก็กรุงเทพพิมพ์ไปเลยว่ากรุงเทพ กสิกรก็พิมพ์ว่ากสิกร ส่วนตรงนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ หลังจากนั้นกดไปที่คำว่า confirm ข้างล่างครับผมมายืนยัน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการผูกบัญชีธนาคารแล้วครับ เดี๋ยวผมย้ำให้อีกรอบนึงเนาะ ถ้า Binance ของใครมันยังเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือ Binance Lite เนาะ อันนี้คือ Binance Lite ของเพื่อนๆท่านใด Binance หน้าตายังเป็นแบบนี้ ก็ทำการเปลี่ยนเป็น Binance Pro กดไปที่รูปคนมุมบนซ้ายมือ เดี๋ยวนี้ผมย้ำให้อีกรอบเนาะ หลังจากนั้นมองหาคำว่า Binance Pro แล้วกดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้ เพื่อให้มันเป็น Binance Pro หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการผูกบัญชีนี่ครับ มันก็จะเป็น Binance Pro แล้วหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อกี้ Lite มันเป็นอย่างนี้นี่ อันนี้ Binance Lite ฟังก์ชันมันจะน้อยลงไปหน่อย ฟังก์ชันมันจะน้อย ต่อไปพอเปลี่ยนปุ๊บเป็น Binance Pro มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเยอะมาหน่อย แล้วทีนี้ วิธีผูกบัญชีธนาคาร พอเราเปลี่ยนเป็น Binance Pro เรียบร้อยแล้วอะวิธีผูกบัญชีธนาคาร มุมบนซ้ายมือรูปคน กดเข้าไป หลังจากนั้นเลือกคำว่า payment payment มุมบนซ้ายมือรูปคน มุมบนซ้ายมือ แล้วกดคำว่า payment หลังจากนั้นนะครับ กดมาที่คำว่า P2P payment แล้วกดที่คำว่า add กดไปที่คำว่า add ตรงนี้ หลังจากนั้นเลือกลูกศรข้างล่างคำว่า add payment ลูกศรข้างล่างคำว่า add payment แล้วก็เลือก bank transfer เลือก bank transfer แล้วก็ตรงนี้ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษให้ตรงกับ Book Bank อันนี้ Bank Account เลขบัญชีธนาคาร อันนี้เป็นกสิกรหรือไทยกรุงเทพก็ใส่ไปว่าถ้าเกิดกสิกรก็ใส่กสิกรกรุงเทพก็ใส่กรุงเทพ อันนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้ไม่จำเป็นไม่ต้องใส่ก็ได้ หลังจากนั้นครับกดไปที่คำว่า confirm ข้างล่าง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการผูกแบงค์พอผูกเสร็จแล้วอ่ะมันจะมาขึ้นตรงนี้นี่มันจะมีมาขึ้นตรงนี้ อันนี้เป็นของผมที่ผมผูกไว้แล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้การผูกบัญชีธนาคารของ Binance ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวตัดเลยแล้วกัน